สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zero Network อยู่กับผม Network ผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าสู่ช่วง Anime Info กันเลยดีกว่า โดยในคลิปนี้เรื่องที่ผมจะมาพูดก็คือเรื่อง Love of Kill นะครับผม เป็นอนิเมะจำนวน สิบสอง ตอน แนว Action Psychological Romance นะครับ เรื่องย่อก็คือเรียวฮา นักฆ่ามืออาชีพที่มีความสามารถสูง ได้เผชิญหน้ากับชาโท สาวนักล่าค่าหัว หลังจากการต่อสู้กัน เขามาหาเธอบ่อยครั้งทั้งให้ข้อมูลและช่วยเหลือเธอ เพื่อที่จะได้ออกเดทกับเธอ เอ่อเรื่องเรื่องย่อมันมีแค่นี้เหรอเนี่ย สั้นจังเลย อ่า สตูดิโอที่ผลิตนะครับ สตูดิโอ Platinum Vision นะครับผม โดยอนิเมะจะฉายทุกวันพุธเวลาสามทุ่มครึ่ง ดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่บิลิบิลินะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องนักพากย์และตัวละครกันดีกว่า มาเริ่มที่ตัวละครแรกกันเลย เรียวฮาซนได้นักพากย์เป็นคุณฮิโรชิโมโนะนะครับผม ชาโทดาวอนได้นักพากย์เป็นคุณซาโอริโอนิชิ ยูริเพโดสลิกแลนได้นักพากย์เป็นเคนยูโฮริชิ จิมได้นักพากย์เป็นคุณโคเฮยอามาซากิ หวนได้นักพากย์เป็นคุณโทโทโมกิ มาเอโนะ และตัวละครสุดท้ายดอนนี่ได้นักพากย์เป็นคุณโฮชูโอซึกะ ก็สำหรับใครที่สนใจเรื่องนี้ก็สามารถไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันได้ที่ผมพูดมาในคลิปนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีข้อมูลแล้วละ ก็เจอกันครับ สวัสดีครับ